สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ครับจากกรณีที่มีคำถามถามเข้ามาเกี่ยวกับการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงลงไปภายในถังอ่าก็คือสูตรผสมถังนั่นเองนะคลิปนี้ อี พี นี้เรามาตอบคอมเมนต์ที่ว่า เวลาที่มันมีน้ำมันเดิมที่เราผสมอยู่ในถังอยู่แล้วนะอ่าสมมุติว่าเราผสมน้ำเราผสมแล้วเราใช้งาน เราใช้งานเครื่องยนต์ไปไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะหรือว่าเลื่อยยนต์เราใช้งานไปเนี่ยเวลาที่น้ำมันมันหมดทีนี้เวลาที่น้ำมันมันหมดนะฟังดีๆเวลาที่น้ำมันมันหมดปั๊บเราจะเอาเบนซินมาเทลงตรงนี้แล้วเอาน้ำมัน ทู ที ผสมลงไปเลยได้หรือเปล่า หรือเราควรที่จะผสมจากข้างนอกในอัตราส่วนนั้นๆแล้ว ค่อยนำมาเทลงนะในเคสนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับทุกท่านนะ ในกรณีที่เราใช้งานไปนะเราใช้งานไปไอ้น้ำมันในถังเนี่ยมันหมดในขณะที่เราใช้งาน ถ้าหากว่านะคำว่า ถ้าหากว่าน้ำมันเราใกล้จะหมดน้ำมันเราใกล้จะหมดนะเราเอาเบนซินมาเทลงปั๊บอ่าสมมุติว่าเราเอาเบนซินมาเทลงปั๊บใช่ไหมแล้วทีนี้เราเอา ทู ที มาเทลง ปัญหาที่เกิดขึ้นรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น ส่วนผสมหนาไอ้ที่ว่าหนาเนี่ยหนาน้ำมัน ทู ที นะ ถ้าหากว่ามันมีน้ำมันเก่าค้างอยู่ข้างในในอัตราส่วนที่พอเหมาะพอดีแล้วแต่เรามาเทเบนซินลงไปอีกอ้าวแล้วไอ้เบนซินที่เราเทลงไปนั้นเทลงไปกี่ซีซีล่ะ เราเทลงไปเท่าไหร่ส่วนผสมระหว่างน้ำมัน ทู ที กับน้ำมันเชื้อเพลิงมันไม่เหมาะสมกันมันก็เกิดเป็นปัญหาเรื่องของ ส่วนผสมหนาตามมาควันเยอะในเมื่อ ควันมันออกเยอะอัตราเร่งแน่นอนครับอัตราเร่งมันจะไม่ดีมันจะเร่งไม่ค่อยขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหัวเทียนเนี่ยหัวเทียนเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ย หัวเทียนตรงนี้ มันจะเกิดอาการหัวเทียนเปียกหัวเทียนชื้นหัวเทียนบอดอ่าแล้วทีนี้พอหัวเทียนมันบอดมันเร่งสะดุดมันเร่งไม่ขึ้นคุณก็จะไปโทษว่าหัวเทียนบอดคุณก็จะไปโทษเรื่องของกรองอากาศไปโทษเรื่องของน้ำมันท่วม จริงๆแล้วสาเหตุที่มันเกิดมันเกิดมาจากอะไรเราใส่ ทู ที ลงไปเยอะเกินไปนั่นเองนะมันก็เลยทำให้หัวเทียนเปียกหัวเทียนบอดควันเยอะควันขาวออกเยอะนั่นเองนะ ดังนั้นในการที่เราจะเติมน้ำมันนะเราใช้ใช้งานไปน้ำมันมันหมดจากถังเนี่ย หรือว่าน้ำมันใกล้จะหมดวิธีการก็คือให้เราผสมน้ำมันจากข้างนอกมาผสมน้ำมันในอัตราส่วนไว้เลยนะ หนึ่งลิตร ต่อ ทู ที ยี่สิบ ซีซีนะหนึ่งลิตรต่อน้ำมัน ทู ที ยี่สิบ ซีซีก็คืออ่าเราตวงมาเลยเราตวงมาเลยน้ำมันหนึ่งลิตรเนี่ยเราใส่ ทู ที ลงไปหนึ่งฝาอ่าถ้าหนึ่งฝาเล็กถ้าหนึ่งฝาเล็กมันจะมีรุ่นขวดเล็กเนาะรุ่นฝาอ่าเล็กกว่านี้มันจะมีอยู่ถ้าฝาเล็กมันฝาหนึ่งมันประมาณสิบซีซีสิบสอง สิบสามซีซีไม่เกินนี้ ถ้าฝาใหญ่มันจะอยู่ประมาณสิบห้า สิบหกซีซีท่านก็คำนวณเอาเองดังนั้นน้ำมันหนึ่งลิตรจะต้องใช้ ทู ที ฝานิดๆหนึ่งฝานิดๆนะประมาณนี้มันถึงจะพอดีเพราะว่าโดยปกติแล้วอัตราส่วนเขาจะให้มายี่สิบต่อหนึ่งนะน้ำมันเบนซินยี่สิบลิตรอ่ะ ต่อน้ำมัน ทู ที หนึ่งลิตรทีนี้การใช้งานของเราจริงๆอ่ะ เราอาจจะผสมอ่า ทู ที เยอะเพิ่มขึ้นสักนิดหนึ่งเพราะว่า อ่าการใช้งานของเรา ส่วนมากก็จะใช้งานผิดประเภทอยู่แล้วเอาไปใช้งานหนักเอ่ยใช้งานต่อเนื่องเอ่ยตัดหญ้าหนาเอาไปตัดไม้เอ่ยนะเครื่องยนต์เร่งเครื่อง มิดคันเร่งตลอดเวลาเครื่องยนต์ความร้อนมันสะสมดังนั้นต้องใช้ ทู ที เข้าไป อ่าเสริมไปเพิ่มไปเติมนะแต่ถ้าเป็นสเปคมาจากโรงงานเนี่ยไอ้เครื่องพวกนี้มาจากจีนอย่าลืมนะว่าเขาคำนวณที่จีนนะ จีนประเทศเขามันเป็นประเทศเมืองเย็นอากาศบ้านเขามันเย็นแต่บ้านเรามันร้อนดังนั้นการผสม ทู ที คุณจะไปเอายี่สิบห้าต่อหนึ่งไม่ได้ดังนั้นการที่เราจะใช้งานเครื่องตัดหญ้าเลื่อยยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะเนี่ยเราจะต้องเอาน้ำมันเบนซินมาผสมกันกับ ทู ที เนี่ยอยู่ในอัตราส่วนสิบห้า อ่าเบนซินสิบห้าลิตรถึงยี่สิบลิตรต่อน้ำมัน ทู ที หนึ่งกระป๋องนั่นหมายความว่าอัตราส่วนผสมหนึ่งลิตรเนี่ย น้ำมันเบนซินหนึ่งลิตรจะต้องใช้ ทู ที มากกว่ายี่สิบซีซีขึ้นไปนะมันถึงจะเหมาะสมในประเทศไทยดังนั้นการที่เราใช้งานการที่เราใช้งานเนี่ย น้ำมันใกล้จะหมด ให้เราไปผสมน้ำมันมาจากข้างนอกผสมมาในอัตราส่วนที่พอเหมาะพอดี อ่า ผสมน้ำมันเชื้อเพลิงกับน้ำมัน ทู ที ในอัตราที่พอเหมาะพอดีค่อยเอามาเทลงตรงนี้ ห้าม ห้ามนะ ห้ามเทเบนซินลงไปตรงนี้แล้วก็เท ทู ที ลงไป ห้ามเด็ดขาดเพราะว่ามันจะทำให้ส่วนผสมมันผิดเพี้ยนอัตราเร่งของเครื่องยนต์มันจะไม่ดี อีกส่วนหนึ่งมันจะทำให้ควันออกเยอะแล้วก็มีอาการหัวเทียนบอดตามหลังมาดังนั้นในการที่เราจะเติมน้ำมัน ให้เพื่อนๆผสมน้ำมัน ทู ที กับน้ำมันเบนซินจากข้างนอกก่อนผสมเป็นอัตราส่วนที่พอเหมาะพอดีค่อยนำมาเติมลงนะไม่ใช่ว่าเอาเบนซินเทลงไม่ใช่ว่าเอา ทู ที มาเทลงเสริมเพราะว่าอัตราส่วนที่เราเทลงไปเราก็ไม่รู้ปริมาตร อ่าบางทีเบนซินเราอาจจะเทลงน้อย เอา ทู ที ลงเยอะมันก็จะกลายเป็นส่วนผสมหนานะอันนี้เราไม่เอานะให้ผสมมาจากข้างนอกนะเพื่อนๆเอาละคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมจ้าสวัสดีจ้า